สวัสดีครับแฟนๆ วี โอ เอ สุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ เวอร์ชัน Christmas Eve นะครับ ไม่บอกก็รู้นะครับ ดูคุณทรงพจน์แล้วก็คุณวัสมนก็พอจะรู้แล้วว่าวันนี้เรามาแนวไหน ครับ สุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ Christmas Eve นะครับ วันนี้เช่นเคยผมจำเริญตันสมบุญ
ผมทรงพจน์สุภาผลครับ
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
ดิฉันวสมนอุจจรินค่ะ
ก็มีสรุปข่าวข่าวที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ รวมทั้งอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของโควิดที่ทำให้สถานการณ์ก็ไม่ปกติแน่นอน รวมทั้งการที่มีการปรับเปลี่ยนกฎของการไปชุมนุมที่ Times Square ด้วย แล้วก็ในช่วงของเทคโนโลยีวันนี้เราก็จะมีเรื่องที่ว่า เอ๊ะ ทำไมผู้ใช้รถยนต์เทสลาไม่สามารถจะมีวิดีโอเกมบนหน้าจอระหว่างที่ขับรถได้ <laughs> นะครับ อ่ะ แล้วก็ซานต้า เอ๊ะ จะมีการทุกปีในช่วงนี้จะมีการ อ่า track ซานต้านะครับ ก็จะเดินทางจากอเมริกาเหนือก็ไปยุ อ่า เอเชียไปอะไรต่ออะไร เดี๋ยวคุณวาสมนมาเล่าให้ฟัง แต่มาเริ่มกันเรื่องข่าวการเมืองในเกาหลีใต้ก่อน ก็เป็นข่าวเมื่อวานนี้ในเกาหลีใต้นะครับ
ครับ
ก็มีการให้อภัยโทษนะครับ
ครับ
อ่า อดีตผู้นำเกาหลีใต้ที่ถูกตัดสินแล้วก็ถูกปรับมากมายนะ คุณสมพศสรุปให้ฟัง
ครับ สักประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อนเนี่ย ใครที่ติดตามข่าวโลกนะฮะ ก็คงจะได้ยินข่าวนี้เป็นข่าวที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการการเมืองของเกาหลีใต้ คือมีการตัดสินจำคุกนะครับ อดีตประธานาธิบดีพาร์คกึนเฮ ซึ่งเป็นประธานาธิบดีผู้หญิงคนแรกและคนคนเดียวของเกาหลีใต้นะครับ เธอจำคุกคุกมา ห้า ปีแล้วนะครับ เธอถูกตัดสินจำคุกทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้ว ยี่สิบสอง ปี แล้วก็จากความผิดหลายอย่างใช้อำนาจในทางที่ผิด ขู่กรรโชกติดสินบนนะฮะ แล้วก็ถูกจำคุกมาตอนนี้ ห้า ปีแล้ว ล่าสุดทางประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็ประกาศให้อภัยโทษนะครับ อดีตประธานาธิบดีพาร์คกึนเฮ โดยเมื่อวันศุกร์นะฮะ กระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ระบุชื่อผู้นำของผู้ผู้นำเกาหลีใต้คนนี้ผู้นำสตรีเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการอภัยโทษพิเศษเพื่อความสมานฉันท์ของชาตินะครับ ประธานาธิบดีมูนบอกว่าเกาหลีใต้ตอนนี้ต้องก้าวผ่านความเจ็บปวดในอดีต เดินไปข้างหน้าสู่ยุคใหม่ แล้วก็ควรมีการรวมพลังกันเพื่ออนาคตมากกว่าที่จะมาทะเลาะกันเหมือนในอดีตนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่นำไปสู่การอภัยโทษ อดีตประธานาธิบดีพาร์คกึนเฮ ซึ่งตอนนี้วัย หกสิบเก้า ปีแล้วนะครับ เธอเป็นอย่างที่บอกไปผู้นำหญิงคนแรกคนเดียวของเกาหลีใต้ถูกถอดถอนเมื่อปีคศ สองพันสิบหก หลังเกิดการประท้วงหลายเดือนทั่วประเทศนะครับ เพื่อเรียกร้องให้เธอออกจากตำแหน่ง เธอจำคุกอยู่ในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ มีเป็นเป็นข้อถกเถียงกันมากมายว่าควรจะให้เธอเป็นอิสระมีการอภัยโทษเธอเนี่ยดีหรือเปล่านะครับเพื่อความสมานฉันท์อย่างที่บอกหรือว่า คือมีมีการถกเถียงกันระหว่างสองฝั่งคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายเสรีนิยม แล้วก็ว่าว่ากันว่านะครับบอกว่าการอภัยโทษอดีตผู้นำเกาหลีใต้ครั้งนี้เนี่ยอาจส่งผลกระทบทางการเมืองอย่างมากระหว่างขั้วการเมืองที่สนับสนุนแล้วก็ต่อต้านอดีตประธานาธิบดีผู้นี้ที่สำคัญคือจะมีผลต่อการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะมีขึ้นในปีหน้าด้วยนะครับคือวันที่เก้ามีนาคมครับคุณจำเริญ
ครับจากเรื่องของในเกาหลีใต้ในฮ่องกงก็ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีหลังจากที่มีการเลือกตั้งในฮ่องกงแล้วก็รู้สึกว่าคนไปใช้สิทธิ์กันบางตากว่าที่เคยตอนนี้ก็มีการ รื้อถอนทำลายสัญลักษณ์ ของอ่าการต่อต้านที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับคุณวัสบลเขา
ค่ะ
<coughs> จะมา
ค่ะก็
ครับ
ค่ะ ก็เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็คือวันนี้ตามเวลาของประเทศไทยนะคะ ขอโทษค่ะ ตามเวลาของสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็คือว่ามหาวิทยาลัยในฮ่องกงค่ะ อีกสองแห่งเนี่ยก็ได้เคลื่อนย้ายผลงานศิลปะที่ได้รำลึกถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์สลายการชุมนุมนองเลือดที่เกิดขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งเก้าแปดเก้าค่ะ ทั้งนี้นะคะ รูปที่ถูกเคลื่อนย้ายนะคะ ก็เป็นรูปปั้นเทพีแห่งประชาธิปไตย หรือว่าภาษาอังกฤษคือ Goddess of Democracy ค่ะ ถูกเคลื่อนย้ายออกจากมหาวิทยาลัยจีนแห่งฮ่องกงนะคะ ในช่วงก่อนเช้าตรู่ค่ะ ซึ่ง ผลงานนี้นะคะ เป็นผลงานรูปผู้หญิงชูคบเพลิงค่ะ ซึ่งเป็นรูปจำลองจากรูปปั้นดั้งเดิมที่ทำจากเปเปอร์มาเช่ที่เคยถูกจัดแสดงที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในช่วงที่เกิดการสลายการชุมนุมเมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ประติมากรรมที่สื่อถึงเหตุการณ์สังหารหมู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินอีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยหลิงหลาเนี่ยก็ได้หายไปเช่นเดียวกันค่ะซึ่งทั้งนี้นะคะ เหตุการณ์การเคลื่อนย้ายประติมากรรมทั้งสองแห่งนะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่มหาวิทยาลัยแห่งฮ่องกงเนี่ยได้แยกชิ้นส่วนแล้วก็เคลื่อนย้ายรูปปั้นรำลึกที่รำลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ออกจากบริเวณมหาวิทยาลัยหลังจากที่ถูกจัดแสดงมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ โดยทางมหาวิทยาลัยระบุว่ารูปปั้นดังกล่าวนะคะ ถูกจัดเก็บในห้องเก็บของค่ะ ซึ่งผลงานที่ถูกเคลื่อนย้ายโดยมหาวิทยาลัยแห่งฮ่องกงนะคะ เป็นรูปปั้นที่ชื่อว่าเสาหลักแห่งความอัปยศว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Pillar of Shame ค่ะ ซึ่งเป็นผลงานศิลปะรูปร่างมนุษย์ที่บิดเบี้ยวแล้วก็มารวมตัวกันเป็นเสา ซึ่งผลงานอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานไม่กี่แห่งในฮ่องกงนะคะ ที่รำลึกถึงเหตุการณ์เทียนอันเหมินแล้วก็ยังสามารถแสดงในฮ่องกงได้ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ถือว่าเป็นประเด็นต้องห้ามในประเทศจีน แล้วก็ไม่สามารถมีการจัดงานรำลึกในจีนได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ คุณเจมส์กาชิออตค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินเจ้าของผลงานเสาหลักแห่งความอัปยศเนี่ย ก็ได้บอกกับ วี โอ เอ ว่าทางเขาก็ได้พยายามที่จะเจรจากับทางการฮ่องกงแล้ว เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผลงานดังกล่าวค่ะ กลับไปที่เดนมาร์ก ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเขา โดยที่ผลงานไม่ต้องถอดชิ้นส่วน แต่ว่าทางคุณกาชิออตบอกว่า ทางการฮ่องกงกลับไม่สนใจคำขอของเขาค่ะ ทั้งนี้นะคะ อ่า ย้อนกลับไปที่เหตุการณ์เทียนอันเหมินค่ะ เป็นเหตุการณ์การสลายการชุมนุม แล้วก็มีเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์นองเลือดค่ะ ทางการจีนได้ระบุตัวเลขอย่างเป็นทางการว่ามีผู้เสียชีวิตราว สามร้อย คน แต่อย่างไรก็ตามกลุ่มสิทธิมนุษยชนต่างๆระบุว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตจริงถึงหลายพันคนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางการฮ่องกงค่ะ ได้บังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งเป็นกฎหมายที่มาจากทางจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ ที่ อ่า ทาง อ่า กลุ่มสิทธิเนี่ยก็บอกว่าเป็นกฎหมายที่ใช้เพื่อกดขี่ประชาชนจำคุกผู้ที่รณรงค์เพื่อประชาธิปไตย แล้วก็จำกัดเสรีภาพพื้นฐาน แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ทางฮ่องกงก็ยืนยันว่าการใช้กฎหมายครั้งนี้ทำให้ฮ่องกงกลับมามีระเบียบขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการประท้วงใหญ่เมื่อปีคศสองพันสิบเก้า แล้วก็ย้ำว่ากฎหมายนี้นะคะ ไม่ได้กระทบกับสิทธิของประชาชน แล้วก็การดำเนินคดีต่างๆที่เป็นผลจากกฎหมายนี้ไม่ได้เป็นเรื่องทางการเมืองค่ะ
ครับขอบคุณครับจากฮ่องกงมาที่ไทยรอยเตอร์มีรายงานข่าว Exclusive เกี่ยวกับเรื่องว่ามีการใช้แรงงานนักโทษ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะทำ แหอวน นะครับ
อือฮึ
คุณทรงพจน์ตามเรื่องนี้อยู่นะลองสรุปให้ฟังว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ได้รับค่าแรงต่ำกว่าเท่าที่ควรจะเป็นด้วยใช่ไหม
ใช่ก็มีหลายกรณีนะครับที่รายงานชิ้นนี้พูดถึงค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะเลยนะครับแต่ว่าจะมาพูดสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับรายงานของมูลนิธิทอมสันรอยเตอร์สนะครับเผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้คือวันพฤหัสบดีตามเวลาในสหรัฐนะครับเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับนักโทษในเรือนจำหลายแห่งนะครับเป็นร้อยแห่งในประเทศไทยหลายจังหวัดด้วยกันนะครับซึ่งเราเคยได้ยินเรื่องของนักโทษที่ให้ต้องมาทำสินค้านู่นนี่เคยได้ยินกันมาตลอดนะครับแต่ว่ารายงานนี้เขาเน้นไปที่ อวนจับปลานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าการใช้แรงงานนักโทษเนี่ยไปผลิตอวนจับปลาเนี่ย ด้วยมีการข่มขู่ว่าจะทุบตีทำร้ายหรือว่าชะลอการปล่อยตัวเป็นอิสระเนี่ยถือเป็นความโหดร้ายถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับรายงานบอกนะครับว่าเรือนจำหลายจังหวัดนะฮะใช้นักโทษเนี่ย ผลิตทำสินค้าตามสัญญาที่ทางเรือนจำหรือว่าทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยไปทำสัญญาไว้กับบริษัทต่างๆนะครับแล้วก็ให้ใช้นักโทษเนี่ยไปเป็นการบังคับใช้แรงงานนักโทษอดีตนักโทษหลายคนให้สัมภาษณ์กับมูลนิธิทอมสันรอยเตอร์สนะครับเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ที่เรือนจำใช้วิธีข่มขู่ว่าจะทำร้ายไม่ให้อาบน้ำชะลอการปล่อยตัวพวกเขานะครับที่จะเป็นอิสระแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าได้รับค่าจ้างเพียงเศษเสี้ยวของอัตราค่าแรงขั้นต่ำของไทยคือประมาณสามสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีนักโทษหลายคนที่ไม่ได้รับค่าแรงเลยนะฮะ ประเทศไทยตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีจำนวนนักโทษในเรือนจำมากที่สุดนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือมีประมาณ สองแสนแปดหมื่นสองพัน คนจากเรือนจำหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งทั่วประเทศส่วนใหญ่ก็ต้องขังเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ เรือนจำส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับรายงานของสหพันธ์เพื่อสิทธิมนุษยชนสากลเนี่ยเขาบอกว่ามีนักโทษล้นเกินแล้วก็สภาพการจัดการต่างๆเนี่ยไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับ โดยมีการใช้งานนักโทษเนี่ยตั้งแต่พับถุงกระดาษการตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็อวนจับปลาซึ่งเขาบอกว่าการผลิตอวนจับปลาเนี่ยถือว่าเป็นงานหนักมากเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเพราะว่าต้องใช้เส้นใยที่มีความแหลมคมนะครับแล้วก็ต้องมาใช้มือเปล่าๆของนักโทษเนี่ยในการผลิตดังนั้นเนี่ยนักโทษหลายคนได้รับบาดเจ็บที่มือนะครับจากการที่ต้องทำอวนจับปลานะครับ ประเด็นคืออวนจับปลานี่เป็นการ ทำสัญญานะครับซึ่งทางทางทอมสันรอยเตอร์เขาก็ไปสืบค้นมาเป็นการทำสัญญากับบริษัทหนึ่งในบริษัทใหญ่ที่สุดในการผลิตอวนของไทยนะครับที่ว่าขอนแก่นแหอวน นะฮะซึ่ง ส่งออกอวนมายังสหรัฐเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ตันรวมมูลค่า สิบสอง ล้านดอลลาร์นะฮะถือว่าเป็นบริษัทผลิตอวนที่ใหญ่มากนะครับทางบริษัทก็ มีรายงานว่าทางบริษัทเนี่ยพยายามที่จะกดดันไปให้ทางเรือนจำเนี่ยไม่ให้เปิดเผยชื่อของบริษัทออกมาแต่ว่ารอยเตอร์สไปสืบมาได้นะครับตามรายงานชิ้นนี้นะฮะ กระทรวงแรงงานสหรัฐมีมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มีคำแถลงแสดงความกังวลบอกว่าข้อกล่าวหาเรื่องเรือนจำในประเทศไทยใช้แรงงานนักโทษเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็ บอกว่าขัดกับกฎหมายของสหรัฐที่ห้ามนำเข้าสินค้าที่ผลิตจากนักโทษหรือแรงงานที่ถูกบังคับด้วยดังนั้นนี่อาจจะส่งผลกระทบนะครับเกี่ยวกับการส่งออกสินค้าแหอวนของไทยในอนาคตก็ได้นะครับเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกรณีที่เปิดเผยออกมานี้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยสหรัฐจะ คว่ำบาตรหรือว่าจะห้ามนำเข้าสินค้าแหอวนจากประเทศไทยหรือเปล่าครับคุณจำเริญ
ครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวแนวการเมืองนะครับ เรื่องที่เป็นข่าว
ครับ
เข้มข้นนะครับ แต่นี้มาแตะเรื่องเกี่ยวกับโควิดบ้าง ตอนนี้หลายประเทศเลยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดก็เด้งขึ้นมา โอ้โห อังกฤษเนี่ย อเมริกาเนี่ยเป็นตัวเลขเป็นแสนเลย เกาหลีใต้ก็ติดเยอะเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินนะครับ เรื่องของการติดโควิดในญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าช่วงซัมเมอร์โอลิมปิกก็มีความกังวลว่าแม้จะมีการระบาดมันมีปัจจัยอะไรไหม คุณวรังคณาในแง่ของ กายภาพชีวะหรือว่าสังคมที่อาจจะทำให้จนถึงขณะนี้นะญี่ปุ่นเนี่ยสามารถรอดพ้น การแพร่กระจายในวงกว้างของโควิด สิบเก้า ได้
ค่ะ อย่างที่คุณจำเริญบอกนะคะ ในช่วงฤดูร้อนที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพการจัดโอลิมปิกเนี่ย เรายังจำได้อยู่เลยว่าญี่ปุ่นก็รายงานเคสโควิด สิบเก้า นะคะ ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร แต่ในเดือนนี้นะคะ คุณ คุณจำเริญคะ ยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยเฉลี่ยนะคะ ของญี่ปุ่นเนี่ย อยู่ต่ำกว่า หนึ่ง คนต่อวัน ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะคะ สำหรับประเทศที่มีประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก
น่าดีใจ
ล้านคน ใช่
<laughs> น่าดีใจ
ตกใจแล้วก็น่าดีใจ น่าจะเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากกว่านะคะ ดิฉันอาจจะใช้คำผิดไป ทีนี้ค่ะ พอมีตัวเลขที่ต่ำขนาดนี้เนี่ย ก็เลยเกิดคำถามนะคะ แล้วก็เกิดความพยายามไขข้อข้องใจว่าญี่ปุ่นทำอะไรถึงได้ประสบความสำเร็จในการควบคุมโควิด สิบเก้า ได้ถึงระดับนี้นะคะ ซึ่งหลายคนนะคะก็มองว่า ประชากรของญี่ปุ่นเนี่ยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว แล้วแทบทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ถึงแม้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยผู้คนก็ยังรักษาระยะห่างทางสังคมหรือ social distancing กันอยู่นะคะ นักวิจัยบางคนก็มองไปอีกว่าเหตุผลหนึ่งที่ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จเนี่ยก็เพราะว่าญี่ปุ่นมีอัตราโรคอ้วนที่ต่ำ ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้นเมื่อเร็วๆนี้ก็สรุปนะคะว่าอาการโควิด สิบเก้า เนี่ยจะรุนแรงมากกว่าในกลุ่มคนอ้วนนั่นเอง พอกลุ่มคนอ้วนมีไม่มากเนี่ยอาการก็มีน้อยตามนะคะ นอกจากนี้นะคะวัฒนธรรมแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีก็อาจจะมีส่วนเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อญี่ปุ่นท่านหนึ่งก็ยกตัวอย่างนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ย ในการทักทายก็ไม่ได้มีการจูบการกอดหรือการจับมือนะคะ ชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ยังถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบ หรือรักษาความเงียบในที่สาธารณะเรียกได้ว่าไปที่ไหนในที่สาธารณะก็ไม่มีใครมาตะโกนโหวกเวกโวยวายนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในการควบคุมนะคะไม่ให้ไวรัสเนี่ยแพร่กระจายในที่สาธารณะได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีคนเทียบว่าเอ๊ะญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยวัฒนธรรมก็คล้ายๆกันนะคะทำไมเกาหลีใต้ กำลังประสบกับภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดเท่าที่มีมาเลยนะคะ ก็ทำให้เกิดการหาคำตอบมากไปอีกนะคะ โดยนักวิจัยท่านหนึ่งก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อย ทดสอบ หาเชื้อนะคะ หาเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยในกลุ่มประชากรนะคะ ซึ่งตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับเกาหลีใต้ที่มีประชากรน้อยกว่าญี่ปุ่นครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ญี่ปุ่นก็เรียกได้ว่าทดสอบน้อยกว่าเยอะนะคะ เรียกได้ว่าหลักหมื่น ในขณะที่เกาหลีใต้เนี่ยตรวจหาเชื้อโดยเฉลี่ยวันละ สองแสนสามหมื่นแปดพัน คนเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็มีการพยายามหาคำตอบกันไปอีกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีลักษณะทางกรรมพันธุ์บางอย่างที่ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ได้หรือเปล่า หรือว่า เชื้อโควิดที่แพร่กระจายในญี่ปุ่นเนี่ยมีการกลายพันธุ์จนกระทั่งว่าสูญพันธุ์ไปเองได้หรือเปล่านะคะ ก็มีทฤษฎีหลายอย่างขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ญี่ปุ่นเองก็หนีไม่พ้น ปรากฏการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ซึ่งก็คือว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีการพบแล้วนะคะ คนที่มี ติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้หนีก็ไม่สามารถหนีไปจากการระบาดระลอกล่าสุดนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ก็หวังว่าคงไม่ได้แพร่กระจายไปในวงกว้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลในเรื่องของโควิดเนี่ย มันก็ทำให้เกิดต้องมีการปรับตัวและก็การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเหมือนกัน อย่างคริสต์มาสอีฟเนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่คนอเมริกันและคนทั่วโลกเนี่ยเดินทางกันเยอะ เพราะว่าอยากจะกลับไปอยู่ร่วมกับครอบครัวไปฉลองกับครอบครัว ปรากฏว่าสามสายการบินเนี่ย ยกเลิกเที่ยวบินนับร้อยเลย เพราะว่านักบินแล้วก็พนักงานป่วยหรือลาป่วยจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน อย่างลุฟทันซ่าเนี่ยประกาศยกเลิกเที่ยวบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกราวสิบเที่ยวเพราะว่านักบินลาป่วยเพิ่มมากขึ้น ส่วน United Airlines กับ Delta Airlines ก็ยกเลิกเที่ยวบินรวมกันแล้วประมาณ สองร้อย กว่าเที่ยวนะครับ ในช่วงวัน ก่อนคริสต์มาสโดย United Airlines ก็บอกว่าจะพยายาม rebook หรือว่าจองให้ใหม่โดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับคนที่พลาดก็เรียกว่าคนที่ไม่สามารถเดินทางได้ก็ สลดและแป๊วไปเลยนะครับอันนั้นก็เป็น ผลกระทบที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่วางแผนเอาไว้ อีกอันหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นข่าวที่ฟังดูแล้วก็น่าหนักใจเหมือนกันว่าไฟเซอร์เมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไฟเซอร์คาดการณ์ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะยังเราจะยังอยู่กับมันนะไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยไมเคิล ดอลสเตนหัวหน้าเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์ของไฟเซอร์เนี่ยกล่าวระหว่างการนำเสนอข้อมูลต่อผู้ลงทุนว่าทางบริษัทคาดว่าบางภูมิภาคของโลกเนี่ยยังจะต้องรับมือกับปัญหาโรคระบาดใหญ่นี้ต่อไปอีก หนึ่งหรือสอง ปี แต่ก็มีบางประเทศซึ่งสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีต่อจากนี้เช่นกันนะครับไฟเซอร์คาดการณ์ว่าภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อีกกี่ปีละ สอง สาม สาม ปี โควิด สิบเก้า จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นทั่วโลกแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าการพัฒนาและกลายพันธุ์ของไวรัสการที่ประเทศต่างๆสามารถนำวัคซีนและก็การบำบัดรักษามาใช้ได้ผลเพียงใดและที่สำคัญคือการกระจายวัคซีนอย่างทั่วถึงในบางภูมิภาคของโลกด้วยซึ่งตอนนี้อัตราการรับวัคซีนยังอยู่ในระดับต่ำ ส่งท้ายในช่วงข่าววันนี้นะครับผู้ที่จะไปร่วมกิจกรรมต้อนรับปีใหม่ที่ Times Square เนี่ยที่มีอายุตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนครบโดสต้องใส่หน้ากากด้วยอันนี้เป็นการแถลงของนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กและจำนวนคนก็จะถูกจำกัดด้วยปกติแล้วในแต่ละปีเนี่ยจะมีคนไปร่วมกิจกรรมต้อนรับปีใหม่ลูกบอลตกลงมาประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน คนปีนี้จะรับแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน มีหนำซ้ำนายกทางการนครนิวยอร์กบอกว่าจะไม่อนุญาตให้มีการรวมตัวของผู้ไปร่วมงานฉลองกิจกรรมรับปีใหม่จนกระทั่งบ่ายสามโมงซึ่งนับว่าช้ากว่าปกติด้วยนั่นก็เป็นผลกระทบนะครับที่ จากโควิดซึ่งก็ทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไร หลายอย่างทีเดียวนะครับ ครับ คุณ แฟนๆกำลังอยู่ในช่วงของสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ เราพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์สุขภาพเรื่องของการเมืองมาแล้วมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีบ้าง เทสลานะครับก็เป็นรถที่มี gadget เยอะพอสมควรนะครับแต่มี gadget อันหนึ่งที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเป็นจอภาพซึ่งมีวิดีโอก็ปรากฏว่าทางหน่วยงานด้านความปลอดภัยบนท้องถนนก็มีคำสั่งว่า ให้ถอดหรือว่าไม่ถอดซอฟต์แวร์หรือยังไงเนี่ยไหนคุณวรังคณาลองสรุปให้ฟังดิว่ามันเป็นยังไงมายังไง
ค่ะ เทสลาก็เป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฮเทคของสมัยนี้นะคะ แต่เมื่อสัปดาห์นี้นะคะ เทสลาก็ได้อนุญาตตกลงนะคะ ที่จะไม่อนุญาตให้มีการเล่นวิดีโอเกมค่ะ บนหน้าจอในรถนะคะ ขณะที่รถกำลังขับเคลื่อนอยู่ หลังจากที่เจอแรงกดดันจากหน่วยงานควบคุมดูแลความปลอดภัย ด้านยานยนต์ของสหรัฐนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นการเปิดเผยของสำนักงานความปลอดภัยการจราจรบนทางหลวงแห่งชาติของสหรัฐนะคะ หรือ เอ็น เอช ที เอส เอ ซึ่งเปิดเผยว่า Tesla จะส่งซอฟต์แวร์นะคะ เพื่ออัปเดตระบบการทำงานในรถผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อล็อกค่ะไม่ให้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Passenger Play ที่อนุญาตให้มีการเล่นวิดีโอเกมส์ขณะที่รถเคลื่อนที่ไปนะคะทำงานได้ Tesla ตัดสินใจดังกล่าวนะคะ เพียงหนึ่งวันหลังจากที่ เอ็น เอช ที เอส เอ เนี่ยประกาศว่าจะเริ่มการตรวจสอบอย่างเป็นทางการนะคะ หลังจากที่มีความกังวลว่าการเล่นวิดีโอเกมบนหน้าจอในรถ Tesla เนี่ยซึ่งเป็นจอระบบสัมผัสนะคะ จะจะทำให้เกิดการเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ขับหรือเปล่า เรื่องนี้ก็มาแดงขึ้นหลังจากที่เจ้าของรถยนต์ Tesla คนหนึ่งนะคะ ที่อาศัยอยู่ในเมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนเนี่ยยื่นคำร้องนะคะว่า Tesla เนี่ยอนุญาตให้มีการเล่นวิดีโอเกมขณะขับเคลื่อนรถเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ โดยโฆษกหญิงของหน่วยงาน เอ็น เอช ที เอส เอ นะคะ ก็กล่าวในแถลงการในวันพฤหัสบดีว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับความกังวลดังกล่าวกับตัวแทน Tesla แล้วนะคะ และนอกจากนี้เนี่ย เอ็น เอช ที เอส เอ ก็ยังมีการพูดคุยกับผู้ผลิตยานยนต์ในสหรัฐอย่างสม่ำเสมอนะคะ เกี่ยวกับการใช้หน้าจอในรถเพื่อให้ข้อมูลและความบันเทิงหรือที่เราเรียกว่า infotainment นั่นเองนะคะ ทางหน่วยงานดังกล่าวก็จะยังคงเดินหน้าตรวจสอบฟังก์ชันนี้ในรถ Tesla อยู่ ถึงแม้ว่าบริษัทจะยอมอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็ตามนะคะ แล้วก็โดยกล่าวว่ากฎหมายความปลอดภัยของยานยนต์ในสหรัฐเนี่ยห้ามไม่ให้ผู้ผลิตยานยนต์นะคะ ขายรถยนต์ที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ ซึ่งก็รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ เอ็น เอช ที เอส เอ มองว่าฟีเจอร์ Passenger Play เนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ แล้วก็การตรวจสอบดังกล่าวเนี่ยก็จะครอบคลุมรถยนต์ไฟฟ้า Tesla นะคะ หลายรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นโมเดล S X Y โมเดล สาม ที่ผลิตตั้งแต่ปี คศสองพันสิบเจ็ด จนถึง พศสองพันยี่สิบสอง จำนวนทั้งหมด ห้าแสนแปดหมื่น คันด้วยกันค่ะ
ฟังดูแล้วเราก็ประหลาดใจนะ เพราะว่าขนาดเราใช้โทรศัพท์มือถือ cell phone ในรถเนี่ยยังผิดกฎหมายเลยนะในใช่ไหมแต่ว่านี่จะเล่นวิดีโอเกมทางหน้าจอคอนโซลเนี่ยผมก็ประหลาดใจว่าคนจะมีสมาธิได้ยังไงอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเทสลาส่งท้ายวันนี้คุณวัสมนติดตามซานตาคลอสไหม เพราะว่ามันมีการใช้เทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Santa Claus Tracking นะ <laughs> นะมันก็เป็นประเพณีทุกปีนะ แต่ว่าไหนคุณวัสมนลองดูที่ว่าตอนนี้เขาเขามีลองมาขยับให้ฟังว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบหรือใฝ่ฝันของเด็กๆทั่วโลกนะในการที่จะมีการ
ใช่
ไล่ติดตามซานตาคลอส
ใช่ค่ะ ก็ อ่า นอกจากซานตาคลอสนะคะ ที่อยู่ในมือของดิฉันแล้ว ถ้าเป็น เรียกว่าได้ว่าเป็นธรรมเนียมของเด็กๆในอเมริกาค่ะ ทุกปีเลยที่จะติดตามเส้นทางการเดินทางของซานตาคลอสว่า เอ๊ะ ตอนนี้คุณซานตาคลอสเนี่ยจะเดินทางผ่านบ้านเราหรือยัง ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ทางศูนย์บัญชาการป้องกันอวกาศแห่งทวีปอเมริกาเนี่ย ซึ่งเป็นฐานทัพร่วมระหว่างแคนาดาแล้วก็สหรัฐค่ะ หรือว่ามีชื่อย่อว่า โนแรด เนี่ย จะเป็นหน่วยงานที่เรียกได้ว่าเป็นประเพณีประจำปีเลยว่าเขาก็จะติดตามว่าตอนนี้คุณซานตาคลอสไปอยู่ที่ไหนแล้ว ไปอยู่ที่แปซิฟิกใต้ ไปอยู่ที่เอเชีย แอฟริกา ยุโรป หรือว่าไปอยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ทำเป็นประจำทุกปีค่ะ ในวัน คริสต์มาสอีฟ หรือว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งจะทำในช่วงเวลาตีสี่ถึงเวลาเที่ยงคืนตามเวลาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เป็นประเพณีที่เดินหน้ามาเป็นเวลา หกสิบหก ปีแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในช่วง สอง ปีล่าสุดนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันว่าโลกของเราเนี่ยก็เผชิญกับภาวะของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทาง โนแรด ค่ะ ก็ยืนยันว่าคุณซานตาคลอสค่ะ ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปในปีนี้นะคะ ด้วยการ แต่ก็จะมอบของขวัญด้วยการสวมหน้ากาก แล้วก็สวมถุงมือค่ะ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับทั้งคุณซานตาคลอสเอง แล้วก็ให้กับทั้งเด็กๆในบ้านด้วยค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกคุณซานตาคลอสในมือของดิฉันด้วยว่าคุณต้องไปสวมหน้ากากด้วยนะ ก่อนที่คุณจะลงปล่องไฟไปเยี่ยมคุณอาเด็กๆตามบ้าน ถามว่าเด็กๆจะสามารถติดตามเส้นทางของซานตาคลอสได้ยังไงนะคะ ในช่วงปีแรกๆของการจัดงานค่ะ ก็คือย้อนไปเมื่อ หกสิบ กว่าปีที่แล้วค่ะ ก็จะมีเด็กๆที่อยากทราบเนี่ย ก็จะต้องโทรศัพท์ไปถามนะคะ ว่าตอนนี้คุณซานตาคลอสอยู่ไหนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ค่ะเทคโนโลยีก็เอื้ออำนวยให้ติดตามทางออนไลน์ได้ค่ะ ก็สามารถไม่ว่าคุณจะมี iPhone หรือว่า Android หรือว่าติดตามทาง Facebook YouTube หรือว่าช่องทางออนไลน์อื่นๆนะคะ ทางเว็บไซต์หรือว่าทางอีเมลค่ะ ก็สามารถติดตามได้เช่นกันค่ะ แล้วก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เด็กๆที่ยังต้องการโทรสอบถามเนี่ยก็ยังสามารถโทรได้ค่ะ ซึ่งก็มักจะมีคำถามประมาณว่าซานตาคลอสจะมาถึงบ้านหนูเมื่อไหร่ หรือว่าซานตาคลอสจะชอบคุกกี้แบบไหนบ้าง ในเรื่องของคุณซานตาคลอสเนี่ยนะคะ คุณเพรสตัน ชลักเตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นโฆษกของ โนแรด ค่ะ ก็ระบุว่าก่อนที่จะถึงวันไอคริสต์มาสอีฟหรือว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ก็มีผู้เข้าชมเว็บไซต์ของ โนแรด ค่ะ กว่า สาม ล้านครั้งตั้งแต่ก่อนวันคริสต์มาสอีฟแล้วค่ะซึ่งทางคุณอาชลักเตอร์ค่ะ บอกว่าซานตาคลอสเนี่ยก็เปรียบเสมือนอาสัญลักษณ์ของความสุขสำหรับผู้คนทั่วโลกนะคะ ที่หลายคนก็ยังได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า อยู่ค่ะ แล้วก็สำหรับจุดกำเนิดอ่าขอเล่านิดนึงนะคะว่าจุดกำเนิดของเรื่องนี้เนี่ยมาได้ยังไงย้อนกลับไปค่ะ เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ก็มีพนักงานเอกท่านหนึ่งก็ตอนนั้นก็กำลังเข้าเวรกะกลางคืนอยู่ค่ะ แล้วก็ได้รับโทรศัพท์จากเด็กคนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ จากนักโฆษณาในหนังสือพิมพ์ แต่ว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ลงเบอร์ผิดทำให้เด็กน้อยเนี่ยโทรมา แล้วก็เธอก็เข้าใจว่าเธอกำลังต่อสายคุยกับคุณซานตาคลอสอยู่นั่นเอง ซึ่งตอนแรกค่ะนายทหารที่รับสายดังกล่าวค่ะก็เข้าใจว่าเป็นสายก่อกวนก่อนที่เขาจะเข้าใจว่าอ๋อเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าเด็กน้อยคนนี้เธอเข้าใจผิดแล้วเขาก็เลยเนียนสวมรอยเลยว่าอ๋อผมเป็นซานตาคลอสเองซึ่งก็เป็นจุดกำเนิดของอ่าประเพณีในเรื่องของการติดตามเส้นทางซานตาคลอสค่ะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าประดิว่าเป็นประเพณีที่ดำเนินมา หกสิบหก ปีแล้วค่ะทั้งนี้นะคะคำขวัญหลักของหน่วยงาน โนแรด ค่ะปกติก็คือจะเป็นคำว่าเราเฝ้าระวังหรือว่า we have the watch เพราะว่าหน่วยงานนี้เนี่ยภารกิจหลักโดยปกติของเขาก็คือสำรวจหาภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในน่านฟ้าของทวีปอเมริกาเหนือนั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงคริสต์มาสค่ะก็จะมีความขวัญเพิ่มเติมมาว่าซานต้าเป็นคนตัดสินใจเราแค่เป็นคนที่ติดตามเขาไปเท่านั้นหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Santa calls the shots we just track him ค่ะ
ครับก็น่ารักดีนะครับเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ
ผมแอบเข้าไปดูมาให้นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยในโนแรดเนี่ยซานต้าอยู่ที่ไหนแล้วซานต้า
ตอนนี้อยู่ไหนล่ะคะ
ซานต้าเพิ่งผ่านกรุงโรมอิตาลีไปสดๆร้อนๆนะฮะกำลัง
อ๋อ
อ่า
ไปหาว่าซันต้าป้าป้าหรือเปล่าคะคุณซันต้า
กำลังจะเอ่อไป <laughs> กำลังไปเมืองฟิเดนซ่าอยู่ในอิตาลีเหมือนกันแล้วเดี๋ยวจะต่อไปที่ฝรั่งเศส
อ๋อ
อ่า
โอ้โฮ
แล้วเดี๋ยวพอข้ามแอตแลนติกมาก็นี่เลยในที่แมริแลนด์นี่ก็มา
อ่าฮะ
แปะโป้งเลยคุณทรงพจน์ก็รับงานต่อเลยนะไม่ต้องไปหาใคร
รับงานต่อใช่เพราะว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหมซานต้าเหนื่อย
ต้องไปพัก
ซานต้าอาจจะโดนกักตัวได้นะคะ เพราะว่าบินข้ามประเทศนะคะ
อ๋อใช่เดี๋ยวต้องสวมหน้ากาก
ขึ้นอยู่กับว่าไปประเทศไหนมาบ้างหรือเปล่า
ครับครับนั่นก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคริสต์มาสซานต้าเอามาฝากกันในวันคริสต์มาสอีฟนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ติดตามผู้ฟังก็มีความสุขแล้วก็ปลอดจากโควิดในช่วงเทศกาลทั้งคริสต์มาสปีใหม่นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนตามเวลาที่มีแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ